นิทานสำหรับเด็กปฐมวัย เรื่องลิลลี่กับป่ามหัศจรรย์ นางสาวสุทธิดา เครือเครา ครูโรงเรียน WatsamrongSchool Nonthaburi area office กลางป่าใหญ่มีเด็กหญิงชื่อว่าลิลลี่ อาศัยอยู่กับครอบครัวสัตว์ป่า ลิลลี่เป็นเด็กน้อยร่าเริง ชอบเดินเล่นในป่าเพื่อพูดคุยกับสัตว์ป่าและดอกไม้ ลิลลี่เจอกับกระต่ายขาวพูดได้ชื่อว่าโมโม่ เขาดูตื่นตระหนกและรีบบอกข่าวว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในป่ากำลังป่วย ลิลลี่ได้เดินทางไปยังต้นไม้ใหญ่กลางป่าที่มีสัตว์ต่างๆ มารวมตัวกัน ลิลลี่ยกมือขึ้นและกล่าวว่า เราจะช่วยกันรักษาต้นไม้ ลิลลี่ได้เก็บใบไม้พิเศษ แล้วได้ยินเสียงกระซิบจากธรรมชาติ เจ้าคือผู้ปกป้องแห่งป่า เธอเริ่มเข้าใจพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอ พลังที่สามารถปลอบโยนและฟื้นฟูสิ่งมีชีวิต ในที่สุดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กลับมาแข็งแรง ตราบใดที่เราช่วยกัน ธรรมชาติก็จะยิ้มได้เสมอ และจากวันนั้น ลิลลี่ก็กลายเป็นผู้พิทักษ์ตัวน้อยของป่ามหัศจรรย์